สรุปพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเดินทางลาวในวันเดียวกับที่ทางปปช.มีหมายเรียกตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีแจกถุงยังชีพจงใจหรือไปทำงานจริง เป็นใครจะไม่งงล่ะคะเรื่องหมายเรียกคุณพีรับทราบข้อกล่าวหาจากปปช.คดีแจกถุงยังชีพที่ต่างฝ่ายต่างชี้แจงแต่ยิ่งแจงอืมก็ยิ่งไม่ตรงกันค่ะงงจนต้องเรียง Timeline กันสักหน่อยเพราะรวมไทยสร้างชาติบอกปปช.ออกหมายส่งไม่ถูกแต่ปปช.สวนทันทีว่าถูกแล้วจริงๆแล้วกระแสข่าวว่าปปช.จะเรียกคุณพีมีมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะจากกรณีถุงยังชีพช่วยน้ำท่วมของรัฐวิสาหกิจติดสติกเกอร์ชื่อคุณพีเข้าข่ายความผิดขัดจริยธรรมก็จะเรียกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละค่ะแต่พอจอไม่ถามคุณพีบอกไม่ทราบค่ะแต่ถ้าเรียกก็พร้อมไปปรากฏพอเรียกจริงกลับไปดูงานที่ลาวในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมก็เลยไม่ได้ไปตามหมายเรียก ทำให้สื่อหลายสำนักเลยค่ะได้พาดหัวบอกว่าเป็นการเลี่ยงหมายปปช.หรือเปล่า โลกออนไลน์ก็เลยเถียงกันยาวเลยค่ะว่าเลี่ยงไม่เลี่ยงเชิญหรือขอไปเองเพราะมีหนังสือหลุดมาว่ามีการประสานผ่านเอกอัครราชทูตเป็นทางเราต่างหากที่ขอไปทำให้ลาวรับลูกเดินเรื่องให้ไปหารือเจรจาเรื่องซื้อไฟฟ้า อ่ะเรื่องแก้ต่างก็ยังไม่จบเพราะดันมีโพสต์จากรวมไทยสร้างชาติค่ะบอกว่าหมายเรียกของปปช.แท้จริงแล้วไม่เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายและมีเจ้าหน้าที่ปปช.เองที่ยอมรับว่าผิดพลาดจึงต้องถือว่ายังไม่มีหมายเรียกค่ะแต่รุ่งขึ้นอีกวันปปช.บอกไม่จริงเพราะหนังสือนี้ส่งจากคณะกรรมการไต่สวนเชิญคุณพีให้มารับทราบข้อกล่าวหา ทำอย่างชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่ไม่ชอบนะคะและก็บอกว่าที่ไม่ชอบเนี่ยน่าจะคลาดเคลื่อนและปปช.มีหน้าที่ไต่สวนการทุจริตอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมค่ะไล่วันคือวันที่หกสั่งการประสานขอไปวันที่แปดมีการส่งจดหมายเชิญแบบไม่ผ่านกระทรวงการต่างประเทศวันที่สิบสองมีหนังสือเชิญจากทางการลาวระบุวันไป สิบสี่ถึงสิบห้า แหมกระบวนการเยือนลาวที่จบในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์รวดเร็วจนน่าแปลกใจค่ะนี่ละมั้งคะที่ทำให้คนเขาตั้งคำถามไหนจะขั้นตอนออกหมายเรียกอีกที่โต้กันไปมาว่าตกลงใครจริงใครปลอมแล้วปปช.จะปลอมเหรอคงต้องฝากไว้ให้คิดนะคะ